สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาแม่น้องนัดดา กับแม่ปูนะครับ ในโค้งสุดท้าย แม่ปูนี่ประกาศ ฝันดีมั่นใจ ว่าเลขเข้าแล้วนะครับเมื่อวันที่ 1 กันยายน 67 นะครับ เพื่อที่มั่นใจในเลขตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็นอกกดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
เฮ็ดเวียกหมดแล้วเนาะ
เออเฮ็ดโลด
มันสิผู้มีผู้เฮ้ยสิมันว่า
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดบ่มีผู้ใดว่าดอกแม่ปูก่อนสิถามมาพันหยังเนี่ยให้
เอ อสิ เออ
FC รู้นำเฮ็ดหยัง
พันนั่นพันกระดาษไว้ทาน สุกหมากบักโม่ยามเฮาสิสมแหม
อ๋อ
ยามเฮาสมแล้วเฮาก็สุกกรอบไว้จังซี่นะ
จะได้จำได้ว่า ลูกนี้ผสมแล้ว
อันแม่แมงบ้านมันจังสิบ่จ่อ
อื
พวกหมายนี่ค่ะพวกไอ้แมลงต่างๆมันจังสิบ่จ่อ
ม ป้า ด แปลงหนึ่งแปลงหนึ่งหาไร่หกไร่นี่มันเป็นหลายพันอันอยู่นี่นี่
เบิ่งเด้อหน่อยยันมันตัวนึง
อ๋อเอาป้าดก็นึกว่าอีหยัง ป้าดบักหลายนึง เป็นกระดาษพุ่นนะ
กระดาษไว้กับห่อบักโม่
เพิ่นบ่เคยอยู่ซื่อๆมื้อนั้นก็เงือดอยู่ดอกมื้อที่เอาไหวปูอยู่หนองน้ำใหญ่แม่ปูไปได้จังได๋พี่น้องตั้ง10กว่าโลนะคะขับรถไปก็อยากไปเบิ่งเนาะอยากไปเห็นปู่ย่า
ย่ำหน่อยหน่อย ไปเบิ่ง ไปอันก็ได้โศกน้ำเพิ่น
กลับมาก็ได้โศก
กลับมาก็ได้โศกออกอีหลี
ที่ว่า93มันเลขบ้านปู่ 39 139มื้อนี้ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายได้อนะแม่ปูพากันขับรถแล่นลอยมานี่ฝันบ่
เพิ่นแม่น เลขบ้าน ฝันเกี่ยวแต่หมู่เจ้าน่ะ
ฝันเกี่ยวไผ
ฝันเกี่ยวหมู่เจ้าเนี่ยสุเนี่ยเขาเอิ้นหยัง YouTube แม่น
YouTube YouTube
จ้า
ฝันว่าเพิ่นเขาเจ้ามาเฮียนหลายหลาย ซุ่มที่ไปอันทายน้ำกันหลายๆคนมันน่ะตั้งเรียงกันซ้ายไล่อ้อมอยู่เขาก็นั่งอยงซี่ล่ะ
อยู่หนองน้ำ
เอาหมู่เจ้ามาหยังหลายแถวสั่นในความฝัน
อืม จ้า จ้า
มื้อนั้นไปพ่อแม่วาดอยู่ดงละแนงไปเก็บเห็ด
จ้า
แม่วาดก็เล่นเว้าเรื่องอันเขาเราละเรียกแม่อันแม่น้องระดาว่าสั่นบัดสิเว้านั่นน่ะ
อื ม
อัน บอกกันอยู่ว่า ถามทุกทุกทุกดีต้องกันเนี่ยนะก็เลยถาม อันเขาเรียงหนี้ให้กันฟัง
จ้า
เพิ่นก็เลยว่าข่อยถือรางวัลที่หนึ่งข่อยก็สิให้เจ้าใส่ดอกเจ้าอย่าคิดหยังหลายพะนาบัดนี้เราว่าแม่บ้านแม่
อื ม
ก็เลยว่าข่อยถือข่อยก็สิ ใส่ให้เจ้านำคือกันว่าซั่น บัดนี้ย่ำขึ้นเลยมาฝัน
ความคิดกัน จ้ะ
จ้า
มาฝันบาจังไดจัง YouTube นี่ล่ะมาหลายหลายมาติ่มเฮียนอยู่มาเสียงเบิ่งเลขเจ้าน่ะ
จ้ะจ้ะ
ข่อยก็เลยคิดว่าเลขเจ้าสิเข้า
เด็กของไปไงวนเวียนอยู่กับข่อยนี่เนาะจ้ะ
แม่นเออ คนหลายมาหลายอีหลีเด้มาบ่มาตามหมู่เจ้าเด้ซุ่มนั่น FC ก็มาพะนะความฝันนั่น
มาบ้านหลังนี้
แม่น
ถ้าบ้านหลังนี้เลขที่
เลข104เลขบ้านนั่นน่ะเออ มานี่ล่ะทายอยู่นี่ล่ะแม่น้องระดา
จ้ะ
มาทายอ้อมกันอยู่นี่ซุ่มบ่เคยมากับมาแม่
อ๋อ แต่ว่าแม่ปูซื้อสลากไว้ตัวใด
ซื้อแล้วไว้แล้วแต่มื้อนั้นล่ะซื้อ68
เลขสามตัวเด้ พ่อแม่นแม่ปูสิถือรางวัลใหญ่ติมุ่งพวกหนูสิได้มาทายถ้ำติ
เลขสามตัวแม่นได้อันตั้งหน้าตัวใดไหนมาหลายอีหลีข่อยว่าเอ้า
อ๋อหลังจาก
เลขเพิ่นสิว่าเขา
ไปหาปูมาที่พวกหนูไหวอยู่ น้องน้ำใหญ่แม่ปูก็มาซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าพวกหนูมาทายถ้ำเพราะว่าแม่เลขเขาละติ
แมน แมน ข่อยก็เลยว่ามันเลขแม่นน้องระดาเขาบ่ข่อยก็คิดว่าอยู่เจ้าของก็ซื้อไว้แน่แล้วดอก
มีแต่คนเอาเลขเอามีแต่คนเอาเลขไปเสี่ยงว่าฟันดีไหมจะไปกันเลย
เอ้านายนั่นเพิ่นบ่เคยถือเพิ่นบ่เคยถือเลขเพิ่นว่าฝันเห็นเจ้าเพราะว่าเลขเพิ่นสิเข้าติ
อื
ยายว่าซั่นว่า
จ้ะ
ม
คือเพิ่นไป
เออ
อันเมื่อไปไหว้เนาะแต่เพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นไปซื้อเลขเล่าว่าจ้ะเพิ่นคือ
แม่น แม่นเพิ่นก็ถือก
คนน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นถือกเพิ่นบ่เคยถือกเลข
ที่ว่า 39 93 39
เออยามขึ้นมาเพิ่นก็มาฝันอีกฝันเห็นเจ้านั่นล่ะ
จ้ะ
บอก
เว้าสู่กันฟังอยู่ มันก็เลยว่า ยายปู่เลขเพิ่นสิบ่เข้าติว่าซั่นแม่น้องระดาสิบ่เข้าติว่าซั่น
ไปหาผู้ใดก็เว้าคำเดียวกัน
เพิ่นก็คิดว่ามันสิ
คำเดียวกัน
มื้อนั่นไปทายถ้ำอยู่สูงหินขาว
อืม
แม่ค้าเพิ่นขายของเพิ่นบอกว่าพี่น้องเพิ่นไปซื้อไว้ตัวละพันคูณพัน หลังจากซื้อแล้วฝันว่าได้เนื้อแม่
คันมันบ่ออกก็จะว่ากันเนาะความฝันเนาะเออ
แม่นจ้ะเพราะเราไม่ได้รู้เนาะ
ได้เนื้อเป็น ได้เนื้อ
อืม
แม่นบ่จ้ะ
บักหลายหนึงเพิ่นเลยว่าคันออกตัวนี้เพิ่นสิจ้างหนังมา
อืมข้อยว่าอยู่ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าคันถือนำเพิ่นก็สิไปซอยเพิ่นอยู่ความหมายน่ะแม่นสิไป
อ๋อสิสมทบอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ไปซอยไปจัดของไหวซอยกันนะเนาะ
สมทบอยู่แม่นอืม เว้าอยู่ สิบ่เข้าอยู่ติฮะ
ส่วนโตแม่ปูเลขแม่น้องระดามันเป็น568กับ80ของยากับของปูนะแม่ปูมักตัวใดส่วนตัวแม่ปูเนี่ยอันนี้ของปูเลข 80อันนี้ของยา568แม่ปูมักของยาของปู
จะมาของปูหรือของยา
ข่อยมักตัวนี้แหม
ปูมัก 80
เลขอันแม่นมัก80
มาของปูเนาะ
อืม กับเลขอันข่อยนั่นอัน เลขข่อยมันนั่น51 50 90เนาะ นั่นล่ะก็เทียฝันจังซั่นก็เทียเลขเจ้าของเขาความหมายน่ะ
แม่นแม่นจ้ะ คือเฮาก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกหยังจ้ะ
เอออันนี้แม่เออ
พิจารณาเด้อพี่น้องเป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะ
แม่น
มักกะจัดบ่มักกะเลื่อนผ่านพี่น้องเอ้ยเป็นสถิติ
แม่ปูว่าฝันเห็นแต่เกี่ยวแต่แม่น้องระดาเกี่ยวกับนนทิยาเกี่ยวกับ ทางช่อง YouTube คิดว่าเลขน่าจะเข้าเลข
อืม
แม่น้องระดาน่าจะเข้า
บ่คลิปนี้ก็คลิปแรกละเนาะ
จ้ะ
แม่นค่ะเลขปูกับเลขยาเลขยา568เลขปู80นะคะ
อืม
เลขบ้านแม่ปูฝันว่าคนมาเต็มบ้านเลขบ้าน104แม่ปูว่าเพิ่นมักหนึ่งในนี่เพิ่นมักแต่80ของปูนะคะ
เลขบ้านซื้อไปนำ
จ้า เขาก็บ่รู้จะเข้าอันไหน
ก็เพียคนมาผ่านเพียนเป็นเลขบ้านเนาะ
คนมาเต็ม
แม่นจ้ะ
อืม
บ้านเลย
อืม ซุ่ม YouTube น่ะมาเต็มบ้านอยู่ข่อยว่า
ได้หาเขากินบ่ล่ะ
ฮะ
ในฝัน
บ่แล้วก็มาเต็มบ้านอยู่เนาะมาตั้ง ก็คือในใจว่าเลขผู้ขาเขาบ่คิดว่าอยู่
เมื่อนั้นแม่ปูปล่อยไปมันยังนอน มือ
51 50
หา
51 50 90
90
เรียกแม่ปูหา1 50 90
นี่แล้วงานทำให้น้องระดาเอ้ย
นี่แหละทำให้เห็นงานในบ่งมาจ้ะ
ข่อยจังไดจังสิทุกข์คือเจ้า
แม่
เพิ่นมานับปวดข่อยแน่เนาะบอกเพิ่นมาปวดพานข่อยแน่เด้อ
ปูได้นอนกลางนอนตอนกลางวันจังซี่บ่คือนางเฮ็ดแต่เวียกนี่บ่แม่ปู
นอนอยู่มันหนองบ่ค่อยหลับ
บ่รับ
คนขยันเนาะคนบอกง่ายเด้อคนบ่เคยนอนมันก็บ่หลับเด้
นอนอยู่มันบ่ค่อยหลับ คันนี้จากนี้ก็ไปหาเล่นน้ำหมู่ไปนั่งคุยกินบักสมบักแสวเพิ่นก็อันนี้ไอ้นางก็ขี่รถไปหาเล่นน้ำหมู่มันเกียบเนาะบ่ได้
เอาไปเล่นน้ำคนเป็นอยู่ติ
รถไปซะเนาะ
ว่ามัน
ซุ่มมัน
ว่ามันห่วงแต่เวียกบ่ไปเล่นน้ำคนเป็น
โซกันน่ะนะซุ่มบักเฮ็ดบักโม่น้ำกันน่ะ
พ่อแม่ทำเนี่ย67ในแถวเนี่ยก็จะบ้านเจ้าซื้อได้บ่อันงวดที่แล้วไหมจ๊ะ
ได้มันบ่ดังมันบ่มีผู้ซื้อเลย
นะ จ้ะ
แล้วงวดนี้ดังบ่
คนหมดบ้านถือแตะข่อยเนาะ
งวดนี้ดังบ่นี่เลข แม่น้องอาดาดังบ่บ้านเฮา
บ่
ซื้อได้ยังเนาะ
ซื้อได้บ่นี่
แต่ว่าข่อยคิดว่ามันสิอันเพราะว่ามันดังใน YouTube แล้ว เพราะว่า แต่ของข่อยน่ะข่อยซื้อได้อยู่แค่400-500แค่นั้นเขาสิให้ข่อยซื้อแต่ว่าซุ่มไปนำกันน่ะเขาเจ้าซื้อไว้หมดแล้ว
จ้ะ
เอาไปนำแม่ปูสองคนนึงบ่แม่นบ่มื้อนั้น
มันดังในอันนี้เจ้าแม่มันสิเป็นเลขอันมาเด้
อ๋อ
คันมีคันมันบ่อันมือนั้นมาสิโทรบอก
จ้ะ
จ้า
ว่าอยู่บ้านแม่เนาะถ้าซื้ออะไรได้มาจ้ะ ลอตเตอรี่ก็ยังบ่มีให้เลย
ค่อยได้ว่าได้เท่าใดเนาะตกลอตเตอรี่
อ้าวสรุปโค้งสุดท้ายของแม่ปูแม่ปูว่าปันเกี่ยวแต่นนทิยาปันเกี่ยวแต่แม่น้องระดาปันเกี่ยวแต่ชาว
แม่น
YouTube นี่นะคะเพิ่นว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะเลขแม่น้องระดาเลขปูกับยาให้568ปูให้80แม่ดาว่าปันเกี่ยวเฮียนคนมาเต็มเฮียนบ้านแม่ปู104นะคะสำหรับเลขแม่ปูนี่คือ51 50 90นะคะ แต่ว่าแม่ปูเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นชอบคือเลขของปู80หางเดียวนะคะ
นี่ ที่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะบอกปู่ให้แน่เด้อนนทยา
เด้อจ้า
บอกเจ้าปูนกับมานำบ่ข่อยอยู่
นี่จ้ะ เนี่ยปูซื้อสลากกินแบ่งไว้
อ๋อ
ซื้อไว้แล้วมันได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้หลักร้อยมันบ่ได้หาเนาะ
หลักร้อยบ่ได้หาไหมจ๊ะ
มันบ่มี
บ่ได้หา
เลือดได้หา
ได้7 7 8 6 086 7868
เขาแค่เป็นรางวัลที่หนึ่งเห็น
เอาก็ดีใจน้ำจ้า ก็เฮ่ตัว
เอ
ไชโยตั้วจ้า
ย บ่แน่เด้ถึงรางวัลที่หนึ่งห้าพวกหนูมาทายถ้ำ
อิหยังมันเกิดขึ้นได้วันนี้เราจนพรุ่งนี้เรารวยอย่างเงี้ย อันยังก็เกิดขึ้นได้ไหมจ๊ะ คนทำมันต้องมีความหวัง
แม่นอยู่ข้อยก็ฟังมันสั่นน่ะ
ให้ได้รางวัลใหญ่ให้ได้ทายถ้ำนำเด้อสิมา
มันต้องมีความหวัง
สาธุ
ตั้งกล้องก้อนบ้านเขากว่า
คุณแม่ปูหลายๆเด้อจ้ะ โอ้ยเด็กลืม
มันหมาน
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุเลขของแม่ปู่ในโค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าเราพอไม่ทายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ปู่โค้งสุดท้าย ฝันดีมั่นใจเลขเขาแล้วงวดวันที่1กันยายน67นะครับ เพิ่นก็ว่าเลขยาสิเขานะครับ568นะครับก็เลขปู่80นะครับ เพิ่นก็มั่นใจเลข80นะครับ ส่วนเลขบ้านแม่ปู่ก็104นะครับ เลขแม่ปู่ที่มันก็51 50 90นะครับ เพื่อนก็เนี่ย80ตัวเดียวนะครับเลขปู ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางถือทางกินแบงของตะบันก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในแต่คลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ